ยินดีต้อนรับสู่ NextGearReviews ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์แบบเข้าใจง่าย พร้อมข้อมูลครบถ้วนสำหรับคนรักรถทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถ crossover ที่สมดุลที่สุดคันหนึ่งจาก Toyota นั่นคือ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ไม่ได้เรียกร้องความสนใจด้วยเสียงดังแต่กลับครองใจผู้ใช้ด้วยความเรียบง่ายทนทานและคุ้มค่า ชื่อ Corolla เป็นที่รู้จักในฐานะรถยนต์ที่เชื่อถือได้มาหลายสิบปีและตอนนี้ Toyota ได้นำคุณภาพนั้นมาสู่รถ crossover ด้วย Corolla Cross ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ได้รับการอัปเดตใหม่ที่ฉลาดขึ้นยังคงอยู่ในตำแหน่งที่พอดีระหว่าง Toyota ซี เอช อาร์ และ แรฟ สี่ จึงเหมาะมากสำหรับคนเมืองครอบครัวขนาดเล็ก หรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่มีครบทุกอย่างในคันเดียว เริ่มจากภายนอกก่อน Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเรียบเท่ดูมั่นใจ โดยมีการปรับดีไซน์ กระจังหน้าเล็กน้อย ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าเลดตอนนี้เป็นมาตรฐานทุกรุ่นเพิ่มความเฉียบคมและปลอดภัยมากขึ้นด้านข้างตัวรถยังคงดูแข็งแรง พร้อมชายล่างสีดำที่สื่อถึงความพร้อมลุยและท้ายรถเองก็มีการปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่ และกันชนหลังให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น ล้อมีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และในปีนี้ Toyota เพิ่มสีใหม่อีก สอง สีคือ Midnight Plum สีม่วงเข้ม และ Ice Silver สีเงินสะอาดตา ซึ่งสวยงามมากเมื่ออยู่กลางแดด โดยรวมแล้ว Corolla Cross ไม่ได้พยายามให้ดูดุดันเกินไปแต่กลับให้ภาพลักษณ์ที่สุขุมมีระดับและเน้นฟังก์ชันใช้งานจริง ภายในห้องโดยสาร Toyota ยังคงยึดหลักการออกแบบเพื่อความสะดวกสบาย พร้อมวัสดุที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแผงประตูและคอนโซล น่าใช้วัสดุแบบนุ่มมือมากขึ้น ลดการใช้พลาสติกแข็งเบาะนั่งให้ความสบายสูงเหมาะ ทั้งขับทางไกล และใช้งานประจำวันรุ่นสูง จะได้เบาะหนัง Softex ซึ่งหรูหรา และดูแลง่าย ไฮไลท์สำคัญคือระบบ Infotainment ใหม่ หน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้ว เป็นมาตรฐานทุกรุ่นใช้ซอฟต์แวร์ Toyota Interface ที่ตอบสนองได้ไวขึ้นใช้งานง่ายขึ้น และรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายจุดและเชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมกัน สอง เครื่อง รุ่นสูงจะได้หน้าจอขนาด สิบจุดห้า นิ้ว พร้อมระบบนำทาง เจ บี แอล และจอเรือนไมล์แบบดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เพิ่มความล้ำสมัยให้ห้องโดยสารได้มาก ด้านพื้นที่ Corolla Cross ยังคงใช้งานได้ดีเบาะหลังนั่งสบายทั้งความสูง และระยะขาแถมเอนได้เล็กน้อย เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมี ยี่สิบห้าจุดห้า ลูกบาศก์ฟุต และเมื่อพับเบาะลงจะเพิ่มได้ถึง หกสิบหกจุดแปด ลูกบาศก์ฟุต เพียงพอสำหรับข้าวของใช้ครอบครัว หรือการเดินทางสุดสัปดาห์ ขุมพลังยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่ายแต่ประหยัดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า และ เอ ดับเบิลยู ดี โดยรุ่นขับหน้าได้อัตราสิ้นเปลืองสูงสุด สามสิบสอง กิโลเมตร ลิตร ส่วนรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ลิตร แต่ถ้าอยากได้ความประหยัดมากกว่านั้น รุ่นไฮบริดคือคำตอบใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรผสานระบบไฮบริด เจเนเรชั่นที่ ห้า ให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นมาตรฐานประหยัดน้ำมันถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร ลิตรเหมาะสำหรับคนเมือง และผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำ ด้านการขับขี่โตโยต้าปรับช่วงล่างเล็กน้อยในปีนี้ ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น และลดการโคลงของตัวรถในโค้งพวงมาลัยเบาแต่ควบคุม ได้แม่นยำขับง่าย โดยเฉพาะในเมือง และที่จอดรถแม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตแต่ก็ขับได้มั่นใจและสบายใจ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็ม ด้วยระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ทุกรุ่นย่อยมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยทรงตัวระบบอ่านป้ายจราจร และระบบป้องกันการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนน และปีนี้เพิ่มระบบ Proactive Driving Assist ที่ช่วยเบรกหรือบังคับเลี้ยว ในสถานการณ์ความเร็วต่ำเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนขณะถอย หลังมีในรุ่นกลาง และบนและรุ่น Nexili ยังมีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ด้านราคา Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ในระดับแข่งขันได้รุ่นพื้นฐาน L เริ่มต้นราวๆ แปดจุดเก้า แสนบาท รุ่นกลาง L อยู่ที่ประมาณ เก้า หกแสนบาท และรุ่น Nexili อาจแต่หลักล้าน ส่วนรุ่นไฮบริดเริ่มต้นสูงกว่านิดหน่อย แต่ประหยัดน้ำมันและคุ้มค่าระยะยาวมาก สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถที่ครบเครื่องเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถยนต์ ที่ไม่หวือหวา แต่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งความคุ้มค่าเทคโนโลยีการใช้งานและความปลอดภัย เหมาะสำหรับคนเมืองครอบครัวหรือใครก็ตามที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงทุกวัน ขอบคุณที่รับชม Next Reviews หากชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ Corolla Cross ปีใหม่นี้แล้วพบกันใหม่ ในรีวิวถัดไปครับ